เสี่ยวอยู่เจ้าไปไหนมา เสี่ยวอยู่เล่นสนุกพอแล้วข้าจะไม่เล่นที่นี่อีกแล้ว แต่เสี่ยวอยู่จะไปเล่นที่สนุกยิ่งกว่านี้ แล้วเจ้าจะไปตอนไหน ตอนนี้เลย ตอนนี้น่ะเหรอ แม้ว่าเสี่ยวอยู่จะเป็นเด็กน้อยที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของข้าเท่านั้น แต่ข้าก็ยังอยากให้นางอยู่กับข้า ทว่าด้วยพลังของข้าในตอนนี้ จะปกป้องนางได้อย่างไร พี่ชายเสี่ยวอยู่มีของขวัญจะให้ท่าน พี่ชายเสี่ยวอยู่ทำมันด้วยตัวเองสวยใช่ไหมล่ะ พี่ชายรักษาไว้ให้ดีๆล่ะ ไม่อย่างนั้นเสี่ยวอยู่จะโกรธ สวยมากข้าคิดไม่ถึงเลยว่าเสี่ยวอยู่จะเก่งด้านงานฝีมือ ขนาดทำสร้อยข้อมือด้วยตัวเองได้แบบนี้ เสี่ยวอยู่หากเจ้าจะออกไปตอนนี้ ข้าก็มีของขวัญจะให้เจ้า ของขวัญที่ท่านให้ช่างสวยงามเหลือเกิน พี่ชายเสี่ยวอยู่ต้องไปแล้ว เสี่ยวอยู่ข้าจะคิดถึงเจ้าตลอดไป เสี่ยวอยู่ก็จะคิดถึงท่านเหมือนกัน ลาก่อนพี่ชาย ลาก่อน รีบวิ่งทุกคนหนีเร็ว โลกถึงกาลอวสานแล้ว ท่านปู่จะทำอย่างไรดี หลานเฟยไม่ต้องกลัวตอนนี้ปู่อยู่กับเจ้าแล้ว ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยชีวิตปู่ก็จะปกป้องเจ้าเอง ท่านปู่แย่แล้ว ท่านปู่ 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 หลานเฟยเจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม ท่านปู่ข้าสบายดีท่านล่ะ รู้สึกเจ็บปวดตรงไหนหรือเปล่า ยายเด็กโง่อย่าร้องไห้สิ ปู่ของเจ้าสบายดี ก่อนหน้านี้ข้าได้กางม่านพลังเส้นมติอันไร้ขอบเขตไว้ นั่นหมายความว่าท่านไม่ได้รับบาดเจ็บใช่หรือไม่ นั่นใครกัน เจ้าคือเสี่ยวอยู่กันเหรอ หลานเฟยเจ้ารู้จักนางเหรอ คุกเข่า ฟังให้ดีอย่าได้คิดโจมตีอู่ซิง มันจะไม่ใช่แค่พวกเจ้าที่จะต้องตาย แต่จะเป็นทุกสิ่งในดินแดนทะเลตะวันออก ท่านผู้นำอมตะอันดับที่หนึ่ง ท่านหญิงหยาเฟย มันเกิดอะไรขึ้น ท่านผู้นำอมตะอันดับที่หนึ่ง ก่อนหน้านี้พวกเรากำลังติดตามท่าน แต่ท่านทั้งสองก็ได้มองไปที่ท้องนภา ข้าเข้าใจแล้ว ท่านปู่ทำอย่างไรดี เจ้าต้องบอกทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเสี่ยวอยู่ให้ปู่ฟัง ตอนนี้พวกเรากลับไปที่เกาะลอยฟ้ากันก่อน ตันต้านด้วยพลังของข้าตอนนี้หากเราแยกบนท้องนภานำบางสิ่งบางอย่างมา เจ้าคิดว่าข้าจะปกป้องคนที่ข้ารักได้หรือไม่ ด้วยพลังของเจ้าตอนนี้ ไม่มีทางช่วยเหลือใครได้ เป็นไปได้อย่างไรทำไมข้าถึงรู้สึกถึงพลังเศษเสี้ยวของมัน มันไม่ได้อยู่ที่ทะเลโลหิตนิรันดรแล้ว อยู่ที่ใดมันอยู่ที่ใดกัน อยู่ที่ใดกัน เกิดอะไรขึ้นอยู่ภายในหมู่เมฆสีดำนั่น จะต้องมีคนกำลังต่อสู้กันเป็นแน่ กระทั่งพลังยุทธก็ยังสูงส่งอีกด้วย ว่านซื่อจะพาอู่สิงไปที่ยอดเขาสายหมอกก่อน ศิษย์น้องอู่สิงไปกันเถอะ ศิษย์น้องอู่สิงเจ้ากลัวอาจารย์ของข้าอย่างนั้นเหรอ ไม่ได้กลัวข้าแค่แสดงความเคารพ ศิษย์น้องอู่สิงเจ้ารู้เรื่องอาจารย์ของข้าและเจ้าก็รู้ว่าท่านอาจารย์ของข้าชอบความเงียบสงบ ผู้อาวุโสสิวซุยนั้นเป็นคนจิตใจดี ไม่งั้นคงไม่ช่วยเหลือข้ากับสหาย ใช่แล้วภายในหมู่เมฆสีดำนั่นมีสัตว์ประหลาดอยู่ สัตว์ประหลาด ข้าได้ตามอาจารย์มาที่นี่หลายครั้งแล้ว จึงรู้ว่ามันคือสิ่งใด แม้ว่าที่นี่จะเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์นิรันดรก็ตาม แต่ก็มักจะมีสัตว์ประหลาดปรากฏตัวอยู่บ่อยครั้ง ช่างแปลกเสียจริง ข้าไม่คิดมาก่อนเลยว่าเมฆสีดำน่าจะแปลกประหลาดเส้นนี้ ในยอดเขาสายหมอกนั้นมีแผนที่บอกตำแหน่งของสัตว์ประหลาด และเมื่อใดที่มันปรากฏตัวแผนที่ก็จะชี้จุดของมัน ท่านประมุขของยอดเขาสายหมอกกำลังต่อสู้กับสัตว์ประหลาดตนนั้นอยู่ ท่านอาจารย์จึงคิดจะไปช่วย กระทั่งท่านประมุขของยอดเขาสายหมอกนั้น ยังมีอายุเกือบพันปีแล้ว นางอยู่มานานเช่นนี้จริงเหรอ นางมีพลังยุทธถึงระดับไหนกัน ยอดเขาสายหมอกนี้เป็นดินแดนที่แปลกประหลาด ซึ่งอาจเรียกได้ว่าเป็นดินแดนแห่งนิรันดร์ นั่นจึงเป็นสาเหตุทำให้อายุขัยของนางยืดยาวขึ้นยังไงล่ะ อายุยืนยาวขึ้นช่างแปลกประหลาดนัก บนยอดเขาสายหมอกมีตาผนึกขนาดยักษ์ มันผนึกสัตว์ประหลาดไว้ และบางครั้งก็มีเงาของสัตว์ประหลาดหลุดออกมา และก่อปัญหาขึ้น บนยอดเขาสายหมอกนี้จะมีผู้พิทักษ์ที่ปกป้องตาผนึกขนาดยักษ์นั้น แล้วใครคือผู้พิทักษ์คนแรกล่ะ ผู้พิทักษ์ของยอดเขาสายหมอกนั้นมีมาหลายรุ่นแล้ว ข้าเองก็ไม่รู้แน่ชัด ยอดเขาสายหมอกนี้มีจารึกเรื่องราวของสมัยอดีตกาล มันต้องมีมานานตั้งแต่ยุคโบราณแน่ ยุคโบราณงั้นเหรอ ยอดเขาสายหมอกจะต้องลึกลับยิ่ง ความลึกลับของมันอยู่ภายในหมู่เมฆสีขาวนี้ สิ่งที่หยาเฟยและหยาจงหยุนเห็นนั้นเป็นเพียงแค่ภาพลวงตาทั้งสิ้น ผู้อื่นไม่ได้เห็นสิ่งที่พวกเขาเห็นทั้งหมด นั่นจึงทำให้หยาจงหยุนสั่งบังคับหยาเฟยเลิกไปยุ่งกับอู่ซิงหรือสู่เฟิงและสหายของเขา เพราะผู้ที่ทำให้หยาจงหยุนเห็นภาพลวงตาได้ จะต้องเป็นผู้ที่มีพลังยุทธสูงส่งยิ่ง สัตว์ประหลาดที่ปรากฏตัวบริเวณยอดเขาสายหมอกเป็นเพียงแค่เงาของสัตว์ประหลาดในตาผนึกยักษ์เท่านั้น สาเหตุที่ยอดเขาสายหมอกจะต้องมีผู้พิทักษ์ก็เพื่อกำราบเงาของสัตว์ประหลาดที่ออกมาก่อปัญหา หากปล่อยปละละเลยในภายภาคหน้า เงานั้นจะสร้างปัญหาอันใหญ่ยิ่งให้ซิ่งเมียวเพียว หรือประมุขเป็นผู้พิทักษ์คนปัจจุบัน ผู้พิทักษ์จะต้องเป็นอิสตรีเท่านั้น